มือใหม่มาฟังยายมนค่ะว่าจะทำ content แนวไหน ที่ถูกกฎเกณฑ์ของ Facebook นะคะ สืบเนื่องจากคุณยายมนได้รับสาระมา2มุมนะคะ มุมหนึ่งบอกว่าให้ทำ content แนวเดียว แนวเดียวตลอด คล้ายๆว่าแนวเดียวที่ตัวเองถนัดแบบนั้นแหละ อีกแนวหนึ่งบอกว่า content รอบตัวทำได้ทุกอย่างรอบตัวนะคะ จับขึ้นมาเลย วันนี้เจออะไรก็คือจับขึ้นมา อันนี้คุณยายมนเลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่ถูกต้องหลักการจริงๆอ่ะคืออะไรนะคะ มาฟังกันเกริ่นยาวนิดนึงเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าคุณยายมนจะพูดอะไรนะคะ จะสื่ออะไร ข้อเท็จจริงจากการอัปเดต Facebook นะคะ เรื่องการทำ content นี้นะคะ Facebook ไม่ได้บังคับว่าต้องทำแนวเดียวตลอดชีวิต แต่ Facebook มีระบบประเมินคุณภาพช่องโดยรวม 2 อย่าง หนึ่งก็คือความสม่ำเสมอที่มีคุณภาพ ไม่ใช่สม่ำเสมอของแนว content แต่คือความสม่ำเสมอของเรื่องความปลอดภัย ไม่เสี่ยง ไม่ละเมิดกฎ 2. ระดับความเสี่ยงของเนื้อหา ถ้าทำหลายแนวได้ต้องอยู่ในกรอบปลอดภัยนะคะ ถ้าทำแนวเสี่ยงสลับกับแนวปลอดภัย ระบบมองว่าไม่นิ่ง ไม่คาดเดาได้ แล้วก็เขาจะตรวจสอบถี่ขึ้นนะคะ แล้วเหตุผลของคนที่บอกว่าควรทำแนวเดียว เพราะอะไร อันนี้มีคนแนะนำคนที่แนะนำแบบนี้อัลกอริทึมจะจับ character ช่องของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ ฟังเอานะคะว่าเราจะ พิจารณาตามแบบไหน 2. ฐานผู้ติดตามจะชัดเจนทำให้การเข้าถึงโตเร็วกว่า หมายความว่าถ้าทำแนวเดียวใน creator สไตล์เราเนี่ย คือการเข้าถึงจะโตเร็วกว่า และระบบความปลอดภัยนิ่งกว่า เพราะเนื้อหาไม่กระโดดไปกระโดดมานะคะ แต่นี่เป็นเรื่องของกลยุทธ์การเติบโตของช่องนะคะ ไม่ใช่กฎข้อบังคับของ Facebook นะคะ ส่วนอีกฝ่ายที่บอกว่าทำได้ทุกแนว เป็นความจริงตามกฎ Meta เลยว่าทำได้ทุกแนว content ขอแค่ไม่ละเมิดผิดกฎ content ดังนั้นทำได้หลายแนว แต่ความเสี่ยงต่อการตรวจสอบสูงกว่า สรุปก็คือทำได้หลายแนว แต่ควรมีแกนหลักหนึ่งแกน แกนหลักก็คือตัวตนของช่องเรานะคะ ตัวอย่างของแกนหลักถ้าจะมีหลายแนวก็จะเป็นเนื้อหารอบตัวที่ไม่เสี่ยงนะคะ ถ้าจะเป็นไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นเรื่องราวรอบตัวเราได้ รีวิวของใช้ เรื่องความรู้อย่างนี้นะคะ หรือความบันเทิง เล่าเหตุการณ์ทำ challenge อย่างเงี้ยนะคะ ระบบจะนิ่งกว่า เพราะว่าบุคลิกชัดเจนนะคะ แต่ไม่ถูกจำกัด 2. หลีกเลี่ยงการกระโดดแนวสุดขั้ว เช่น ฟังดีๆนะคะ วันนี้ทำอาหาร พรุ่งนี้ลงเหตุการณ์ข่าวร้อน มะรืนนี้เล่าข่าวชาวบ้าน แบบนี้เมตามองว่าช่องผันผวนนะคะ จะมีผลกระทบอะไร โดนตรวจสอบสูงนะคะ ติดเหลืองง่าย เครื่องมือปล่อยช้า ทำแนวไหนก็ได้นะคะ ข้อที่ 3ทำแนวไหนก็ได้ แต่ขอให้ปลอดภัยต่อการสร้างรายได้นะคะ เลี่ยง 5 กลุ่มนี้ 1. ความรุนแรงทั้งหมด ข่าวร้อนอ่อนไหว การเมืองศาสนา ความเป็นส่วนตัวของบุคคล การทำลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ภาพเสียงที่ไม่ได้ถือสิทธิ์ถ้าหลุดหนึ่งครั้งก็คือจะติดแดงหรือติดเหลืองทันทีนะคะ สรุปเลยนะคะทีนี้ Facebook ไม่ได้บังคับค่ะ ต้องทำแนวเดียว แต่ขอให้เนื้อหาเราปลอดภัย และมีคุณค่าสม่ำเสมอทำหลายแนวได้ คุณค่าสม่ำเสมอนะคะ มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะ คุณค่าสม่ำเสมอ แต่อีกละควรมีแกนหลักหนึ่งแนว มีแกน มีหัวใจ มีจุดยืนเพื่ออัลกอริทึมจับตัวตนช่องเราได้ง่ายขึ้นนะคะ ลดอะไร ลดโอกาสตรวจสอบย้อนหลัง ดีนะคะ และอะไรอันนี้สำคัญที่สุด ช่องโตเร็ว อันนี้คือยายมนไขข้อสงสัย คือไปฟังช่องหนึ่งบอกว่าอ่ะ content รอบตัวทำไปเลย วันนี้ทำอันนี้ วันนี้ทำอันนี้ อีกคนหนึ่งบอกว่าให้มันเป็นแนวสไตล์ตัวเอง ขยายความให้ฟังอย่างละเอียดแล้วนะคะ creator มือใหม่มือเก่า ฟังแล้วเราก็ไปต่อยอดกันนะคะ วันนี้ยายมนส่งสาระอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่หลังบ้านบรรยากาศดีแต่ลมแรงมากนะคะ สุดท้ายนี้ท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดดีทำดีพูดดีแล้วความดีจะทำหน้าที่ของเขาเองนะคะ ท้ายนี้สวัสดีจ้า